สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมเองบ่าววาทีนะครับพาพี่น้องมาอยู่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับวันนี้ก็ถือว่าคึกคักอยู่นะครับการซื้อขาย งัวควายหลายนะครับล้นเต็มตลาดเลยครับพี่น้องนะครับผม เอาท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งราคางัวมื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้สิเล่นราคาเอาแบบสบายกระเป๋านะครับผมหา ค่าประหยัดประหยัดให้พี่น้องได้ได้งัวไปเลี้ยงนะได้งัวดีๆไปเลี้ยงนะครับผม เอานะครับ เบิ่งแม่สาวหน่อยจังซี่แหละครับพี่น้องบดๆจังซี่จักบาทละพ่อนี่
ว่าสามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับเอาเปิดมาตัวแรกสามหมื่นเจ็ดพันงัวสาวประมาณจักเดือนละพ่อฮอดแปดเดือนไป
อยู่ประมาณแปดเดือน
อ่าเจ็ดแปดเดือนนะครับเอามาตัวเดียวป่ะพ่อมานี่
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาครับสามหมื่นเจ็ดพันนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ร้อย ยี่สิบห้าบวกเกือบร้อยสามสิบอยู่นะครับ
ประมาณนี้นะ
เอาครับมีเบอร์ติดต่อบ่กับพ่อห้าห้าพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงน้ำ
บอกเบอร์เพิ่นศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
ห้าเก้าหนึ่งแปด
ห้าเก้าหนึ่งแปดนะครับผม เอานะครับเอาไปเลี้ยงถืออาหารจังไรผมบอกเลยว่าแม่นี่ใหญ่แน่นอนนะครับ ใหญ่นะครับแม่สูงใหญ่นะครับตัวนี้งัวหน่อยอยู่นะครับ เอาสายออกกระทบนะครับสามหมื่นกว่าบาทนะครับ เอาราคาห้องก็จังติดต่อเพิ่นเอาอยู่อำเภอใดก็ครับงัว อำเภอเมืองสารคามนี่เนาะเอาขอบคุณในหลายครับผม เบิ่งแม่บดนะครับจักบาทละคุณพ่อ เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นห้านะครับแยกลูกไปแล้วเหลือแต่แม่เนาะสมอีกไปครับแม่นี่ บ้านเดี๋ยวผสมเนาะแม่พ่อเนาะนะครับเอานะครับห้าหมื่นห้าพันนะครับลูกที่ไหนแยกไปพ่อ ลูกแรกเนาะผู้ให้แม่แยกไปแล้วกัน เอาลูกลูกผู้เนาะนะครับเหลือแม่อยู่หาสิบหาเด้อพี่น้องบ้านได้ผสมนะครับผมเอาเบิ้งนมก็มีร่องรอยกันลูกดูดนมอยู่นะครับมีเบอร์ติดต่อบ่กับคุณพ่อ เอาเดี๋ยวคุณพ่อเด้อ ให้คุณพ่อเพิ่นเบิ้งเบอร์โทรให้นะครับผม เอาเบิ้งเบอร์โทรนะครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรคุณพ่อก็ ศูนย์แปดห้า อ่าห้าเจ็ดเก้าสองศูนย์สามเก้านะครับศูนย์แปดห้าห้าเจ็ดเก้าสองศูนย์สามเก้าอยู่อำเภอใดพ่อ อำเภอกำมะลาไสยนะครับผมอ่าไผมัก เอาแม่บดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ถือใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็งัวอ่าแม่สาว เอานะครับจักบาทละแม่แม่นี่ ใช่ละเจ้าของเพิ่น จักบาทละครับแม่นี่ เอาแม่สาวพี่น้องหนังดีนะครับห้องไลฟ์ไปไหนพ่อ
ห้องหาสิบห้าไหมล่ะ
ห้าสิบห้านะครับเอาแม่สาว
แม่สาวยังซิงนี่สาวยังซิง
เอาซิ่งบ้านได้ผสมเนาะ
แขวท่านล้นท่านล้นเลยแขว
เอาร้อยสี่สิบบวกอยู่แม่นี่เด้อพ่อ
แม่นี่เห็นห้องหกสิบ หกสิบเจ็ดแม่นี่
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันโบดโบด
โบดนะครับผมผสมไปครับตัวนี้
ยังครับแขวท่านล้นอยู่นี่แขวแข้งขางี้
เอา นะครับผม เอางัวโบดนะครับผมแม่นี่นะครับไผมักขาวโบด
แข้งขาไอ้พวกนี้แข้งขางี้น่ะ
เอา
แข้งขาบอกงี้
เอามาครับเบิ้งไทยนะครับ เปิ้นแข้งขาใหญ่นะครับ เอางัวอยู่อำเภอ อ่าแกดำนะครับผม เอาแม่พี่เดี๋ยวพ่อ
แม่นี่แม่ม่านครับ
แม่มั่นจักเดือนตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดเดือน
หกเดือนกว่า
อ่าหกเดือนกว่าอ่าท้องพ่อใด
ท้องเคฟ
ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เอานะครับผมตัวนี้ประกันท้องเนาะ
รับประกันรับประกัน รับประกันรวม
สาวท้องแรกคือท้องสอง
สองสองสอง
อ่าท้องสองนะครับเอาฝากเบอร์ติดต่อในบัตรนี่
ศูนย์หกหนึ่งครับ โอ้ยมือก่อน
ศูนย์เอาใส่ละ
เฮ้ยแม่นี่ก่อนมันยังเขียวอ่ะ
เอาเบอร์เอาแม่นี่พ่อบ่เอาผมดูว่าจบแล้ว <laughs> แม่นี่จักบาทครับ
ห้องเก้าสิบเท่าไหร่วะเนี่ย
เอาตอนนี้ห้องเก้าสิบนะครับแม่ลูกนะครับผมเอาไปเบิ้งลูกเพิ่นผูกให้แม่ครับลูกอ่ะ
ลูกแม่ลูกแม่
เอาลูกตัวเมียนะครับผมเอาลูกตัวแม่นะครับเอา
แม่ก็ท้องแล้วแม่แม่ก็ท้องแล้ว
แม่ดำลูกดำ นะครับแม่ท้องพ่อไหนอยู่ตอนนี้
ท้องเคครับ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งคือกันบ่
เคเค
หกแปดถึงสามหนึ่ง สามหนึ่งนะครับผม เอา
โอ้ยสี่ใบสี่ใบสี่ใบ
ฮะ
สี่ใบ
อ๋อซีไว้นะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ้งใบจังหน่อยน้ำพ่อเพิ่น <laughs> เอาเด้อครับ
สี่ใบว่าเขาบอก
เอาทองซีไว้ศูนย์เก้าหกกับพี่น้องนะครับเอาใบยุพี่พี่น้องนะครับ เอาผสมวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกสามด้วยพี่น้องนะครับ
พร้อมรอดพร้อม
เอาหลอดพร้อมนะครับใบหลอดครบนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับผมเอานี่ครับพี่น้องคู่แม่ลูกเปิดไว้เก้าสิบ เอาฝากเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
เจ็ดสองแปดห้าครับ
เจ็ดสองแปดห้านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาครับพี่น้องนะครับมักสนใจติดต่อเบิงอยู่อำเภอแกดำ
ติดต่อมาติดต่อมา
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ได้ดีได้เอามี
เอามาเบิงเอ่องัวแม่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าบาทแล้วครับผม
สี่หมื่นครับต่อได้ครับ
อ่าสี่หมื่นต่อได้เนาะนะครับแม่สาวบ้านได้สมนี่เนาะ อ่าแม่สาวสี่หมื่นนะครับผมอันนี้ของอ้ายเพิ่น นะครับอายุกับเราเล่าจะเข้าสองปีเนาะ นะครับเราเล่าจะเข้าสองปีอ่าฝากเบอร์ในอ้ายหามีผู้อยากได้นำ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามเก้าสองแปดครับ
สามเก้าสองแปดนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมครับเบิ่ง นี่แม่แยกลูกนะครับ จักบาทแล้วครับอ้ายนี่
นี่ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้านะครับผมเอาแยกลูกผู้ให้แม่แยกไป
ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่เนาะท้องอีกไหมครับนี่
ครับเขาเรียกว่า
ทับแล้วเนาะหลอดคือโค้มโตรอบนี่ ทับหลอดพ่อไดครับ เอาแล้วไอ้เราใบผ่านจะรอบแล้วครับไอ้นี่
สี่เดือนเลย
อ่าท้องสี่เดือนแล้วเนาะ นะครับเอาใส่ เอช เค ห้าเก้าสี่นะครับผม อ่ามารวยนะครับ เอช เค ห้าเก้าสี่มารวยผสมวันที่หนึ่งอ่ากุมภา สองห้าหกสี่นะครับผมอันนี้ใส่ เอาครับพี่น้องท้องที่ไหนครับในท้องอ่ะ
ตัวที่สองครับ
สองเนาะนะครับเปิดไว้จะบาทครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้านะเอามาตั้งตัวมานี่ตัวเดียวนี่บ่
สองตัวครับ
สองตัวตัวข้างในนี่เท่าไหร่ครับ เอานะครับราคาซ้ำกันตัวนี้ผสมไป ผสมไหมครับตัวนี้ ใส่ตัวไหน พี่น้องตัวนี้ก็ใหญ่กันนะครับ ผมการันตีให้ร้อยห้าสิบทั้งคู่นะครับ เอาสูงไงนะครับตัวนี้ท้องเจ้าเดือนแล้ว เอาผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้อง นะครับตัวนี้ผสมอ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ ผสมวันที่ยี่สิบสามธันวาสองห้าหกสามนะครับตัวนี้น่าจะประกันท้องให้ได้เนาะเปิดจักบาทก็ครับ ห้าสิบเก้า เอาราคาเดียวกันเนาะ นะครับตัวนี้น่าจะ น่าจะตัวท้องไหนได้เนาะตัวนี้ น่าจะตัวท้องไหนเนาะพอผสมท่านว่า เอานะครับฝากเบอร์นะครับไป
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนะครับอยู่อำเภอ
สมาร์ทร้อยเอ็ดครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณในไลน์ครับผม พ่อฟังโยพี่น้องนะครับในราคางวดทองนะครับเอาเบิ้งงวดแม่สาวนะครับสาวหน่อยจักบาทแล้วครับผมซื้อแล้วบ่ เอานะครับเป็นซื้อขายกันแล้วนะครับ อย่านับเงินแล้วนะครับ เอางัวแม่สาวหน่อยนะครับ จบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้าพ่ออเนกนะครับ จักบาทละพ่อแม่นี่
แม่นี่สองหมื่นนะ
สองหมื่นนะครับ
อันนั้นสองหมื่นสอง
อันนี้สองหมื่นสอง
ตัวนั้นก็สองหมื่นซื้อ
อันนี้ก็ราคานะครับงัวสองหมื่นกว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็สองหมื่น นะครับอันนี้สองสอง
สองสองครับ
อ่าสองสองนี่สามตัว
สี่สองกับสี่ซื้อ
เอานะครับเบิร์ดเราบอกของพ่อพี่สามตัวมาเนี่ย
อันนั้นอันนี้นี่ตัวสองหมื่นห้าเบ้าเนี่ย
ซุ่มกลุ่มนี่ตัวละสองหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ อ่ากลุ่มนี่ตัวละสองหมื่นห้าพัน นะครับราคา เอา อันนี้ก็สองหมื่นห้าเนาะ เอาสองหมื่นห้านะครับ
ตอนนี้คู่นี่หกหมื่นห้าตอนนี้
เอา
ตัวตัวงามๆเนี่ย
คู่นี่ หกหมื่นห้านะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกคู่ไอ้คู่นี่ลูกคู่พี่
เอาใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยคู่นี่
บอกว่าตัวตัวตัวนี้ไหม
ตัวนั้นนั่น
ตัวน้อยนี่ไหม
เก้าสิบเก้า
อ่าตัวนี้หมื่นเก้านะครับผม
ครับ
เอาตัวขาวดีเลยพ่อ
ตัวขาวสามสิบสาม
อันนี้สามหมื่นสามพัน
เออตัวนั้นก็สามสิบสาม
อ่าตัวนี้ก็สามหมื่นสามพันนะครับผม
แต่กันเอาคู่กันเนี่ยเป็นหกสิบห้า
เอาเอาคู่นี่เอาแม่นวลนี่เนาะแม่นวลก็แม่ขาวนี่หกสิบห้าขันยกนะครับ
แม่นเนี่ย
เอาฝากเบอร์นะครับพ่อบาทนี้
เนี่ยไทยเพิ่นเพิ่งให้ดีนะเบา
เอานะครับ
อ้าวเนี่ยงาม
รอบตัวนะครับ เอานะครับของคุณพ่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดนะครับผมเอานะครับ
อะไรที่ข่อยไม่เอานี่
<laughs> เอา เอาของพ่อมีนะครับจักบาทละพ่อแม่สาว
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับเอา
แปดเดือน
สิบแปดเดือนป่ะพ่อ เอาบ้านเดี๋ยวผสมเลยเนาะ เอาสิบแปดเดือนนะครับสำหรับผู้มัก งัวสาวนะครับอยู่อำเภออาสามารถเอามาจากตัวพ่อมานี่
สามตัว
สามตัวเหลือตัวเดียวนี่เนาะนะครับเอาสี่สิบห้า ฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
ครับผม
โอ้มันนี่ผมมีหมวกข้อแดดแล้วผมมาเนี่ย <laughs> เอานะครับ โอ้ง่วงงามพ่อเพิ่น จับจักบาทละพ่อนี่ หกหมื่นเจ็ด เอานะครับหกสิบเจ็ดงัวสาวอายุเท่าไหร่พ่อ ปีกว่าๆเนาะนะครับผมพี่น้องสีไหม ได้เลยครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าอยู่เด้อพี่น้องนะครับผมร้อยสามสิบห้าอยู่ เอาอยู่อำเภอใดก็พ่อ อ่าอาสามารถ นะครับมานำกันบ้างนั่น ไล่ไปได้ครับตัวนี้ สี่หมื่นสองนะครับอันนี้ก็งัวสาวอายุจักเดือนครับแม่เนี่ย อ่าประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับผมส่วนสูงกับอายุร้อยสามสิบห้าอ่าตัวนี้ได้พ่อ สี่สิบสองซ้ำกันนะครับผม เอานะครับตัวนี้ก็ซ้ำๆกันนะครับตัวนี้ก็ร้อยสามห้าบวกเกือบสี่สิบนะครับ เอา เอาเดี๋ยวไปอีกเบิ้งอีกโคมหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรรวดเดียวเลยนะครับเอางัวสาวนะครับทีมงานทั้งอาสามารถนะครับคู่นี้เท่าไหร่ก็ครับ คู่นี้หกหมื่นห้าลูกตัวแม่นะครับผมเอาหกหมื่นห้าได้ลูกตัวเมียนี่ถือว่าคุ้มครับพี่น้อง นะครับเอา นะครับราคาพ่อฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาฝากเบอร์นะครับน้อง
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอาจสามารถเด้อพี่น้องนะครับเอาสามสาวอีกหนึ่งคู่แม่ลูกนะครับเอาราคากับ ห้องต่อรองกันได้อยู่อันนี้งัวทอง โยแล้วนะครับจักบาทแล้วครับ ขายแล้วไปหลายไปได้ไอ้ สี่สิบห้าทองจักเดือน เอาซื้อเอานะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เพิ่นขายแล้วนะครับผมตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง ยางเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ มันนี่ง่วงงามก็หลายอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกจัดอีกจักโตหนึ่งนะครับ นี่มาเบิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับแม่ลูกป่ะครับพ่อ หลายไป ฮะ แปดหมื่นห้าคู่แม่ลูก แม่ท้องอีกจักเดือนครับ แม่ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องคู่แม่ลูกนะครับเอางัวไทย นะครับเอา นะครับเดี๋ยวงัวไทยนะครับแปดสิบห้านะครับแม่ลูก นะครับ แม่ท้องแล้วนะครับผมใกล้สิคลอดแล้ว นะครับ เอา เอามาคู่เดียวดีกว่าพ่อ เอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม อะไรครับ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะครับอ่าขอบคุณในไลน์ครับผมนะครับเอามาคู่เดียวนะครับของเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่ง งัวไทยนะครับผมราคา นะครับ ของไผ่นอกครับตัวน้อยนี่ ขายแล้วว่าพ่อ ใช่ละเจ้าของเราบ่อยู่นะครับ นะครับ อ่าเบิ่ง แม่สาวจักบาทแล้วครับ
แม่สาวว่าห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันนะพี่น้องโอ้พ่อเอาอยู่ครับแม่นี่ ห้าสิบห้านะครับเอาเนื้อหนังดีคอขา นะครับนะครับติดดำโบดนะครับห้าสิบห้า ฝากเบอร์นะครับผม
นั่นนี้หนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่งเอาตัวคู่กันนี่ไล่ไปได้ครับตัวคู่กัน
ห้าสิบ
อ่าคู่นะตัวนั้นห้าสิบนะครับอายุซ้ำๆกันเนาะ เอาซ้ำๆกันส่วนสูงกับอายุร้อยสี่สิบทั้งคู่ นะครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้านะครับเอาขอบคุณหลายครับผมเอามางวดสาวด้วยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาหา เอางวดไทยจักบาทครับนี่
ไทยนี่ขายลูกแล้วครับเด็กแต่แม่มันครับ
อ๋อขายลูกแล้วแต่แม่นะครับผม
แปดห้าร้อยครับแม่มัน
แม่มันหนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับตัวขาวคุณเนี่ย
ตัวขาวนี่ว่าห้าพันครับเศร้าหาครับ
อ่าตัวขาวนี่เศร้าหานะครับผมอ่างวดสาวตัวขาวเศร้าหา นะครับเบิร์ดเราบอกของพ่อ เอาตัวนี้เลยพ่อ
ตัวนี้ว่าสามพันห้าครับเศร้าครับ
อ่าสองหมื่นสามพันห้าเอาเอาตัวนี้แยกลูกไปเหลือแต่แม่ นะครับ
แม่นี่สามหมื่นกว่าบาทครับ
สามสามสิบเท่าไหร่พ่อ สามหมื่นสามห้าร้อยทองว่างเนาะ สามหมื่นสามห้าร้อยอ่าตัวแดงเลยครับ
แดงนี่สามสิบเจ็ดครับ
ตัวแดงนี่สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเอาตัวแดงนี่ เอาสามเจ็ด ตัวได้สามห้าพ่อโอ้ตัวสูงเหมือนอ่ะพ่อให้เบิ้งได้ไหม นะครับ อ่าตัวสูงสูงนี่ สามหมื่นห้าพันครับพี่น้องนะครับเอาต่อรองได้นะครับทองว่างนะตัวนี้มันได้ผสมเนาะ เอาครับฝากเบอร์ให้พ่อป่ะนี่ ใส่พ่อ โอ้ตัวดำกับแม่ของพ่อป่ะโอ้เพิ่นเอามาหลายนะพ่อมันนี่ยก
ตัวนี้ห้าสามครับ
ห้าสิบสาม อ่าท้องได้เดือนหนึ่งผสมได้เดือนหนึ่ง นะครับผสมได้เดือนหนึ่งนะครับอ่าโค้มโตเนาะ เอาครับโค้มโค้มโค้มบามันหรือหรือโค้มยัง
งวดแดงเลยครับงวดแดงบ้านเราเลยครับ
เอานะครับโค้มเงินแดงเนาะเอาฝากเบอร์ได้พ่อ
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้านะครับเอาขอบคุณหลายครับคุณพ่อนะครับผมอันนี้ของคุณพ่อครับชื่นชม นะครับจะบาทละพ่อแม่นี่
เสียมหา
สี่สิบห้าท้องไป
ท้องแล้ว
จักเดือนแล้ว
ท้องได้สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆโค้มโตมากเนาะ
พ่อมโอ้ยทับบอกอันนี้แม่นี่แม่บางอย่างอ่านเอาแน่นี่แม่
อ๋อนะครับเอาเบิ้งจังหน่อยนะครับ
จิมมี่
เอารอบนี้ใส่จิมมี่นะครับผม
นั่นตัวลูกมันน่ะ
เอาบีมาเตอร์ใส่
นั่นน่ะตัวลูกมันน่ะนี่ทากินนมให้เยอะนะเอาเอาทากินนมไปเนี่ยนี่เอาทามันกินดูดนม
เอานะครับผม ผสมจิมมี่
อ่า
เอา
นั่นลูกตัวเก่ามันดูดนมเนี่ยนั่น
เอาผสมจิมมี่
อ่า
วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่นะครับเอาฝากเบอร์ได้พ่อ
ครับครับเอานี่ลูกลูกตัวเก่ามันดูดดูดนมเนี่ยน่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
มันว่าเห็นว่าเอาฝากเบอร์ได้พ่อบัดนี้
เนี่ยเนี่ย
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
แปดเก้า
แปดเก้า
พอสมหมาย
พอสมหมายเอาขอบคุณหลายครับพ่อนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง แม่สาวจะบาทละพ่อนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนะครับแม่สาวจักเดือนแล้วครับพ่อ
ตัวนี้อยู่สิบเอ็ดเดือนครับ
อ่าสิบเอ็ดเดือนนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบนะครับประมาณนี้นะครับ เอาครับห้าสิบเจ็ดตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ห้าสิบเก้าครับ
อ่าตัวนี้เปิดห้าสิบเก้านะครับผมแม่สาวอายุจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้เขาปีครับ
ประมาณปีหนึ่งนะครับว่าเห็ดเขาเด้อพี่น้อง ครับผม
เดิมเดิมเดิม
เอาเดิมว่าเห็ดเขานะครับผม เอามากติดต่อเพิ่นไปเบิ้งนะครับอยู่อำเภออ่าชื่นชมนะ นะครับ ฝากเบอร์นะครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้านะครับผมเอามักแม่สาวอ่าเปิดไว้เท่าไรก็พ่อ
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้านะครับตัวนี้
ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดนะครับผมเอาสองตัวนะครับผม มักแม่สาวเด้อพี่น้องนะครับเอาแข้งขาดีมักอันเดี๋ยวตัวนี้หัวโลนแล้วตอนมาเห็ดเขานะครับ เอาอย่างไรนะเพิ่นไปเลี้ยงก็ติดต่อไปเบิ้งนะครับผมราคาก็ เป็นราคาห้องนะครับในตลาดส่วนมาก มักก็จังต่อรองกันเอานะครับงวดสาว นะครับ เดี๋ยว พาไปเบิ้งงวดสาวอีกจัก สองสามโตครับพี่น้องนะครับผมเวลาผมก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ อาจจะ เอาเบิ้ง แม่หัวโล้น ของไผ่นอครับแม่นี่ ใช่ละเจ้าของเพิ่นนี่ ของผู้ใดล่ะพ่อแม่สาวหลายๆนี่
ของผมครับ
หลายไปไหนล่ะครับผม
อันนี้ห้าห้าครับผม
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับงัวสาวครับ
งัวสาวว่าเดี๋ยวผสมเนาะอายุจักจักจักปีแล้วจักเดือนแล้ว
ประมาณสองปีแล้วครับ
อ่าประมาณสองปีครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าได้ครับส่วนสูง
หัวโล้นแต่กำเนิด
เอาหัวโล้นแต่กำเนิดโอ้พ่อเอาอยู่นะครับตัวนี้
ทุกทางดอกทุกทางสุด
เอาครับรับประกันให้เนาะ
ครับผมรับ
เอาโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าห้าครับผม
ห้าหมื่นห้าพันนะครับเอาตัวนี้สามหมื่นเก้าพัน
งัวสาวกันครับ
งัวสาวคือกันเอามีหลายตัวนะครับอันนี้สามหมื่นเก้า
ครับผม
สามหมื่นเก้าพันนะครับตัวไหนอีกครับ
ตัวนี้สามเจ็ดครับ
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดนะครับผมเอานี่ก็งัวสาวคือกันพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ร้อยสามสิบห้าขึ้นทุกตัวเด้อพี่น้อง นะครับผม
แม่ลูกนี่เจ็ดเจ็ดครับ
แม่ลูกนี่เจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับลูกซีไว้ครับ
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับเอาลูกตัวแม่
แม่เพิ่นกระทับแล้วแต่ว่าใบสิรอบไปเอาน้ำจากความเพิ่นอยู่ครับ
อ่าแม่ทับตัวใดไว้
แม่มันกระทับซีไว้ครับ
ทับซีไว้เนาะ เอาคู่นี้เปิดไว้เจ้าบาทครับคู่นี้
เจ็ดสิบเจ็ดครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนี่ครับลูกเพิ่นเฮ็ดเขาเราเด้อพี่น้องนะครับ
ลูกยิงครับ
เอาลูกป้าลูกงามพี่น้องนะครับแม่ก็อยู่ร้อยสามสิบห้านะครับแม่ร้อยสามสิบห้านะครับ เอาลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
ฟันน้ำนม
ใส่ครับ
นี่ครับขาวฟันน้ำนมครับ
อ่าห้าหมื่นห้าป่ะครับตัวนี้
หาคือกันครับ
เอาห้าหมื่นห้าพันนะครับผม
รับให้เบิดที่เรา
เอาครับตำนี้นะครับรับไห่งัวอยู่อำเภ
ย่างตลาดครับ
อำเภอย่างตลาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์แม่นี่ร้อยสี่สิบห้าได้ครับส่วนสูงเอาเบิ้งถ่ายนะครับพี่น้อง ถ่ายก็งามอยู่นะครับ เนื้อหนังดีนะครับเปิดไว้จะบายกว่าครับ
ห้าห้าครับ
ห้าห้านะครับ
ฟันน้ำนมครับ
เอาฝากเบอร์จังไหนนะครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับเอาขอบคุณในหลายครับผม
ครับผม
เอานะครับมัก อยากได้งัวสาวนะเพิ่นไปเลี้ยงกับติดต่อมาเบิ่งครับพี่น้องมักแม่ลูกก็มีนะครับผม เอา หลายอยู่นะครับงัวมื้อนี้ เอากลับมาเบิ่งผู้พอพันธุ์นะครับหลายท่านถามมาหลาย อยากได้ผู้พอพันธุ์ซึ่งได้ยี่สิบก็แม่แล้ว
ครับแปดสิบ
ห้องไว้แปดหมื่น อ่ะนะครับฝีมือการขึ้นไม่ได้พ่อ
มาตรฐานนี่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับแม่น
เอานะครับห้องไว้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบนะครับอายุจักปีแล้วงัวตัวนี้ สิเข้าสามปีแล้วเนาะ นะครับเอาส่วนสูงก็อยู่ร้อยหกสิบอยู่ครับพี่น้อง นะครับผมเอาติดกระทบนะครับผู้ได้หาผู้พอพันธุ์นะครับไซส์กระทบนะครับ เบิ่งนะครับงัวโยมเพื่อใดพ่อ
ว่าปีนะครับ
ว่าปีปทุม
อ่าตำบลงัวบาเนี่ย
ตำบลงัวบานะครับเอานะครับ ฝากเบอร์นะคุณพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
แปดหกเจ็ดหก
แปดหกเจ็ดหกนะครับ
อีกแม่หนึ่งครับ
เอานะครับแม่นี่จักบาทพ่อ
แม่นี่หกสิบห้าครับ
แม่นี่หกสิบห้าของพ่อเพิ่นนะครับ ผสมไปแม่นี่
แม่นี่ผสมวันที่สิบห้ามีนาคมครับ
สิบห้ามีนาใส่โตคือหลอด
อ่าใส่ใส่หลอดครับ
ใส่หลอด
ซี วาย เก้าหกเลย
อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ นะครับจักเดือนแล้วก็อายุท้องเพิ่นน่ะ
ว่าจะเสื้อวันที่สิบห้ามันนะครับ
สิบห้าที่ผ่านมาท้องที่ไหนครับ
ลูกสอง
ลูกลูกที่สองเนาะ
ครับ
เอาครับฝากเบอร์นะคุณพ่อ
กาศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
แปดหกเจ็ดหก
แปดหกเจ็ดหกนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ผม
นะครับเอางัวผูหรือมัก แม่ พึ่งผสมนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับผม อันนี้แม่ลูกเจ้าบาทเนาะครับแม่ลูก สี่หมื่นห้าพันนะครับแม่ลูกผูนะครับสี่สิบห้า เอาราคาอันนี้งัววันบ้านนะครับแม่ท้องอีกไป ผสมไปแม่
มันขึ้นเลยครับ
ขึ้นแล้วว่าได้ทับเนาะนะครับเอาประมาณลูกตัวที่สอง นะครับ
สองนี่ทับไม่ครับ
อ่าสองในท้องเนาะ นะครับ
บ้านนี่ครับสองตัวทับไม่
อ๋อคันทับไม่ก็จะเป็นตัวที่สองเปิดไว้สี่สิบห้า ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
หกเก้าหนึ่งสอง
หกเก้าหนึ่งสองนะครับเอามาคู่เดียวเนาะมื้อนี้
มาหลายตัวครับขาย
เอาขายแล้วนะครับเหลืออยู่คู่เดียวนะครับ
มาที่แพงก็มู
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผมเนี่ยเพิ่น เอาราคาอันมานะครับเอาผมจะจบไทยปิดไทยให้คู่แม่ลูกจักคู่ครับพี่น้องนะครับ เวลา เจ้าบาทเนาะพ่อคู่แม่ลูกนี่ใส่ท้องไผ่น่ะ ใส่ละเจ้าของคน บ่เห็นเจ้าของนะครับแม่ลูก <laughs> ว่าจะถามให้บ่เห็นเจ้าของนะครับคู่แม่ลูกเอา นะครับบ่ได้ปิดให้นะครับพี่น้องเมืองว่าจะเบิ้งแม่ลูกนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทีมงานลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานก็ถือว่าเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับซื้องัวก็ตามงบนะครับผมเอาเอางบหน่อยก็พัฒนาจากหน่อยไปหาหลายนะครับผมผู้ใดงบหลายก็กระโดดไปใส่ราคาสูงก็ได้นะครับผมก็ย่นระยะเวลาในการได้งัวพันธุกรรมดีๆนะครับของดีกับราคาแพงไปธรรมดานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปสำนีก็ได้ครับผม นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศนะครับผมตลาด เช้าวันที่ยี่สิบสี่มีนา สองห้า หก สี่นะครับตลาดบ้านหันทุกเสาร์วันพุธ นะครับเอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับผม นะครับโอ้ว่าที่ปิดคลิปก็เห็น เอางัว งามๆตัวหนึ่งนะครับของน้องแค่จะบาทครับน้องนี่ ได้ละ
หายสองครับ
เอาทีมงานห้าสิบสอง ห้าสิบสองนะครับ อันนี้ เอฟ หนึ่งนะครับผสมไปให้ ผสมแล้วเนาะนะครับห้าสิบสองติดต่อได้ควายเบอร์โทร บ่มีนะครับเอาห้าสิบสองนะครับเอาสิปิดใส่หน่อยให้เราได้ยังมากมานี่
ตัวเก่าค่ะ
เอาตัวเก่าใส่ครับ
ราคาราคาลดลงค่ะทาง
อ๋อ แม่ลูกคู่นี่ป่ะครับ
แม่นจ้ะ
หลายไปไหนครับผม
นัดมาหันห้องห้องแสนเอ็ดนะคะ
อ่า
ห้องเก้าหมื่นหาค่ะ
เก้าหมื่นหานะครับผมเอานะครับลูกตัวผู้นะครับผมเอาลูกผู้ได้พี่น้องผู้ใดหาผู้พอพันธุ์นะครับฮิดดูบาซินเบิงหูกับเง่านะครับร้อยอ่าส่วนสูงแม่อายุร้อยเท่าไรครับ ร้อยหกสิบบวกอยู่นะครับผมเอาเหลืออยู่คมเดียวเนาะ นะครับของน้องแค่เราฝากเบอร์นะครับน้อง
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดห้าห้าสามค่ะ
แปดห้าห้าสามนะครับผมเอานะครับอยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านบุงค่ะค่ะ
บ้านมุ่งค่านะครับตำบลลาดพัฒนานะครับอำเภอเมืองสารคามนะครับเอาขอบคุณในไลน์ครับผม นะครับอันนี้งัว ฮินดูบาซินนะครับผมมักแม่ลูกนะครับติดต่อไปเบิ้ง จากลาไปซ้ำนี้นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์สามสองร้อยเอ็ดนะครับรถผู้ใดนะครับขอความร่วมมือขยับรถแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามศูนย์ร้อยเอ็ดนะครับ